นี่นะครับ ได้แปลงโฉมเรียบร้อยแล้วนะครับ จาก Honda Wave ธรรมดาเป็น Honda Wave วิบากนะครับ นี่ ดูยางดูล้อนะครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนล้อนะฮะเอาชุดวิบากเข้ามาใส่ นะครับ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับจริงๆล้อกับยางก็เปลี่ยนหมดแหละ นะฮะแล้วก็ยกโช้คหลังขึ้นนะครับ นี่ท้องมันจะได้สูงขึ้นนะครับนะยกโช้คหลังขึ้น แล้วก็เปลี่ยนสเตอร์นะครับสเตอร์เอาสเตอร์เบอร์ใหญ่เข้ามาใส่แทนนะฮะแล้วก็รวมถึงเปลี่ยนท่อไอเสียด้วยนะครับ นี่เป็นท่อซิ่งนะครับ มันจะได้ขี่สนุกสนุกนะฮะ แล้วก็รวมถึงถอดชุดบังลมนะครับ แล้วก็ถอดชิ้นส่วนที่เวลาล้มมันจะเสียหายมันจะพังนะครับ รวมถึงเพิ่มไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะได้ขี่เวลากลางคืนนะครับเพื่อฉุกเฉินเนาะ นี่ปั๊บว้า เปิด ปิดได้เลยนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนพ่วงข้างนะฮะพ่วงข้างเดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับ ที่ใส่มาก็เพราะว่าเอามาไว้ขนของพวกนี้แหละนะฮะเอามาแปลงโฉม นี่พาดูโดยรวม หรือว่าจะเอาพ่วงข้างขึ้นไปด้วยไหม <laughs> คือผมมีแผนนะครับ มีแผนว่าจะเอารถคันนี้ไปลุยนะครับ ถ้าจะขี่เดิมๆมันก็แน่นอนนะครับ ยางแบบนี้นะฮะยางเรียบๆแบบนี้นะครับ มันก็ลุยได้ไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ เวลาเจออุปสรรคเจอโคลนเจออะไรเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเนาะ แล้วก็ถ้ารถเตี้ยเดี๋ยวมันจะข้ามสิ่งกีดขวางไม่ไหวนะฮะ ส่วนผมจะเอาไปลุยที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยติดตามกันในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ทำให้ดูสั้นๆประมาณนี้ละกันนะฮะในการแปลงโฉมนะครับ รถแบบนี้แหละ บอกเลยว่าสุดยอดในการลุยนะครับ จะลุยยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันนะครับโอเคสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่ wave ไงจะใครล่ะนะฮะดูสิ wave ไงจะใครล่ะอ๋อ